นักข่าวถามฮันซี่ฟลิกบอกว่าช่วยพูดถึงเปาคูบาซี่หน่อยได้ไหม เพราะว่ามีหลายๆคนเนี่ยมองว่าคูบาซี่ฟอร์ม drop ลง ฟลิกบอกว่าคุณลืมไปแล้วหรือเปล่าว่าคูบาซี่อายุเท่าไหร่ ฟลิกก็ยิงคำถามกลับ แล้วนักข่าวก็ตอบกลับมาบอกว่า 18 นะ 18 ปี ฟลิกบอกใช่เขาอายุ 18 ปี ฟอร์มที่เขาเล่นอยู่ตอนนี้เอาจริงๆอ่ะถือว่าเป็นเรื่องปกตินะ คุณไม่สามารถเอาเขาไปเปรียบเทียบกับแนวรับที่อายุ 25 ปีได้ เพราะว่าด้วยวัยของเขาอ่ะการจะรักษาระดับฟอร์มการเล่นให้สม่ำเสมอ จริง ๆ มันไม่ใช่เรื่องง่าย แต่คูบาซี่ก็ทำแบบนี้ได้มา 2 ฤดูกาลแล้ว เขาอยู่ในระดับ top 95%ของจำนวนเกมทั้งหมด มีเพียงแค่ 5%เท่านั้นที่คูบาซี่จะเล่นหลุดฟอร์มก็เปรียบเปรยประมาณว่าสมมติคูบาซี่ลงเล่น100นัด ก็จะเล่นได้มาตรฐาน 95 นัด เล่นแย่สัก 5 นัด นักเตะคนอื่นเนี่ยก็ยังไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดเหมือนกัน เราต้องพัฒนาและก็นำพาพวกเขาเนี่ยไปอยู่ในจุดที่สูงที่สุด เราต้องโฟกัสทีละจุด คือผมเคยพูดเรื่องนี้ไปแล้วนะครับ หลายคนมองข้ามเรื่องของอายุ เราเห็นคูบาซี่เป็นตัวจริงให้กับบาร์ซ่ามา 2 ซีซั่น 2 ฤดูกาล จนบางคนที่เขาไม่ได้เป็นสาย stat เขาก็หลงลืมไปว่า เฮ้ยคูบาซี่มันเพิ่งจะอายุ 18 คือถ้าเกิดว่าเป็นโรนัลด์อาราโคอ่ะถ้าให้เปรียบเทียบกัน ระหว่างคนที่โดนวิจารณ์คูบาซี่กับอาราโคใครควรโดนวิจารณ์มากกว่ากัน ถ้าเกิดว่าเล่นแย่โรนัลด์อาราโคเพราะอะไรหนึ่งอยู่กับบาร์ซ่ามากี่ปีแล้วโอ้อยู่มานานมากแล้วนะอาราโคอยู่กับบาร์ซ่ามาหลายปีแล้ว 2อาราโคอยู่ในวัย peak นะครับ 26 ปี อยู่ในวัยที่มึงควรแบบเก่งแล้วอะมึงควรฟอร์มสม่ำเสมอแล้ว แต่ในขณะเดียวกันคูบาซี่เป็นเด็ก 18 ที่รักษาระดับของตัวเองมาได้ แต่ก็อาจจะมีฟอร์มตกฟอร์มแผ่วไปบ้าง แต่มันยังมีเวลาในการพัฒนานะครับ นี่คือตัวเปรียบเทียบนะเอาไปเทียบกับอาราโคเราจะเห็นได้ชัด